ไปถึงไหนแล้วลูก ถึงสวรรค์ โอ้โหสุดฤทธิ์นะฮะฝั่งนี้เขาท็อปเตรียมฟอร์มมาดีมากนะออกสเต็ปได้ดีมากนะฝั่งคุณนี่ดีมากเลยนะคะฝั่งคุณสุดยอดเมื่อกี้ตกใจไอ้นี่คืออะไรไอ้นี่คืออะไร อ่ะโอ้โห แม่ สุดยอดจริงๆไอ้เราก็กลัวแบบเอ๊ะมันคือวัดความแข็งแรงของเวทีถูกไหมคะ ว่าพร้อมที่จะรับกับความแรงของเราได้หรือเปล่า เดี๋ยวหลังจากนี้ เพลงมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆโอ้ยเอาจริงเปล่าปีนเสาไฟเลยนะเฮ้ย <laughs> น้องบอกว่าได้ นะเดี๋ยวจะดูน้องปีนเสาไฟนะคะ ไม่ต้องดูนักร้อง <laughs> นะเดี๋ยวน้องจะปีนเสาไฟแล้วนะคะเก็บช่วยเขาเก็บไฟยังลูกวันนี้วันสายแล้ว หนูอยากกลับบ้าน <laughs> เป็นยังไงบ้างคะฝั่งนี้โอ้โหกับอันนี้ก็แรงเหมือนกัน สุดฤทธิ์ อะไรนะฮะ พร้อมใช้เอวมาลองดูเอว ดาเดียงดังเดอเดียงเดอเดอโอ้โห เฮ้ยเขาเด้งหน้าน่ะแต่เมื่อกี้เราเด้งหลังเนี้ย เขาเด้งหน้าเขาเด้งแรงกว่าเราอีกอ่ะ อะไรนะต้องคนนี้เหรอเอามาเดอเดียงดังเดอเดียงเดอเดอเดียงเดอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย อันนี้เด้งหน้าอันนี้เด้งหลัง มีครบเลย อันนั้นร้องไม่ต้องใช้แล้วตอนนี้ <laughs> น้องๆไม่ต้องแล้วตอนนี้นะคะแหมมีทั้งหน้ามีทั้งเดี๋ยวเราจะร้องให้แล้วเธอก็หน้าเด้งเด้าไปสุดฤทธิ์เลยนะคะเอาให้สุดเลยนะคะลูกส่งท้ายในช่วงสุดท้ายของเราแบบนี้นะคะส่งท้ายกันไปเลยในค่ำคืนสุดท้ายแบบนี้เอ๊ะมีต่ออีกนะใช่ไหมมีต่ออีก3วัน เราจะมีตลาดนัด หน้าองค์พระต่ออีก3วันนะคะที่เราโฆษณาให้เลยนะต่ออีก3วันด้วยกันใช่ไหมคะโอเค3วัน3คืนเดี๋ยวเรามีความสนุกความบันเทิงให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนอีก3วัน3คืนเราต่อให้กับทุกท่านเลยมาแบบนี้สนุกสนานแบบนี้เราก็อยากมอบความสุขให้กับผู้ชมทุกท่านด้วยเช่นกันนะคะมา เราไปต่อกันเลยดีกว่าจ้ะ มาค่ะ ส่งมาเลยค่ะ เฮ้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  อย่ายอมนะลูก <laughs> บอยไปก่อน เฮ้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  เจ๊เจ๊ มา โอ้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  มา เอาขอเสียงหน่อยแล้ว ข้างหลังก็เต้นได้นะ โอฮะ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 โอ โอฮะโอฮะโอฮะโอเอาเราเดินหนีทำไม โอฮะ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 โอ โอ โอ้เจ้าดอกสะแบงพอถึงปลายแรงก็ร่วงก็โรยฝนก็ตกก็โหยมาถึงเวลาเขาฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่อที่จากไปดอนโอ้ฮะโอ ละนอ พินอย่าโตตีต้องอย่าโตตีต้องอย่าโตตีต้อง เฮายังเฮายังดอกมาเฮ็ดบุญโฮมาเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมาย่างแต่บ้านเป็นไรโอ้ฮะโอ ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสุครามาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจหายเหนื่อย คืนหวนมาแผ่นดินอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้มันแตงเป็นน้อยตกอวยอวยให้มันกล้วยเป็นหวีโอ้โห ละนอ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามาต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาแล้วก็กันสักครา กลับคืนมาแล้วก็ต้องสักทีโอ้โห ละนอ จังว่าสาวสำน้อยสงกรานต์นั้นค่อยเจ้าบ่ตังคิดฮอดเดจนมาใจปวดร้าวปวดร้าวไอ้ปวดร้าวปวดร้าวจากว่าเจ้าไปอยู่ไสแห่บังไฟด้วยกันตีก่อนอ้ายยังห้ำห้อนนำเจ้าเด้ออ้ายยังห้ำห้อนคิดถึงเจ้าคิดถึงเจ้า เฮ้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  ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับมาลัยน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ เฮ้เฮ้ แม่เมื่อดึกคืนนี้อิ่มพอดีเลยนะ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครามาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจหายเหนื่อย คืนหวนมาแผ่นดินอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งมันแตงเป็นน้อยตกอวยอวยให้มันกล้วยเป็นหวีโอ้โห ละนอ มาบุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามาต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาแล้วก็กันสักครากลับคืนมาแล้วก็ต้องสักทีโอ้โห ละนอ โอ้โหฮะโอ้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  โอ้โหสุดยอดเลยด้านหน้าเวที